ไม่สำคัญ เธอจะผ่านรักมากี่ครั้ง ผ่านใครมากี่คน รู้ว่ามีฉันอยู่ อยู่ข้างเธอทั้งคน กับความรักจริง ไม่มีปลอมปน เท่าที่คนหนึ่งคนจะรักได้ ก็เธอไม่เคยรู้มาก่อน วันหนึ่งจะมาเจอฉัน ก็เธอไม่เคยรู้มาก่อน คนรักเธอจริงๆ ยังมี เธอเคยเลือกความรักไม่ได้ แต่ฉันเลือกรักเธอได้ เลือกจะรักเธอด้วยทุกห้องใจ ให้หมดเลยที่มี หากอ้อมแขนซับน้ำตาได้ ก็ซบฉันได้คนดี ส่งสายตาใครช่างหัวโลกใบนี้ ให้รู้ว่าฉันรักเธอ จริงก็พอ ไม่เป็นไร ใจเธอจะปะผุมากี่หน เป็นดอกไม้กี่ช้ำ ฉันรักเธอที่ใจ ความดีที่งดงาม รักเพราะอยากรัก ไม่เคยมีคำถาม ทำไมฉันถึงรักเธอได้มากมาย ก็เธอไม่เคยรู้มาก่อน วันหนึ่งจะมาเจอฉัน ก็เธอไม่เคยรู้มาก่อน คนรักเธอจริงๆ ยังมี เธอเคยเลือกความรักไม่ได้ แต่ฉันเลือกรักเธอได้ เลือกจะรักเธอด้วยทุกห้องใจ ให้หมดเลยที่มี หากอ้อมแขนซับน้ำตาได้ ก็ซบฉันได้คนดี ถึงสายตาใครช่างหัวโลกใบนี้ แค่รู้ว่าฉันรักเธอ จริงก็พอ ก็เธอไม่เคยรู้มาก่อน วันหนึ่งจะมาเจอฉัน ก็เธอไม่เคยรู้มาก่อน คนรักเธอจริงๆ ยังมี เธอเคยเลือกความรักไม่ได้ แต่ฉันเลือกรักเธอได้ เลือกจะรักเธอด้วยทุกห้องใจ ให้หมดเลยที่มี หากอ้อมแขนซับน้ำตาได้ ก็ซบฉันได้คนดี ช่างสายตาใครช่างหัวโลกใบนี้ แค่รู้ว่าฉันรักเธอ จริงก็พอ ถึงสายตาใครช่างหัวโลกใบนี้ แค่รู้ว่าฉันรักเธอ จริงก็พอ